อ่ะมาดูกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ นี่นะครับ โอ้โห มีคนมุงกันอยู่
ขอบคุณขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะครับขอบคุณพี่ติ๊กกี้นะครับที่ได้
อือหือ
ไม่เคยลืมไม่เคยลืมพวกเรานะครับก็
อ้าว
ดีนะข้าวอ่ะ เราเอาไปกินแล้วนั่งเล่นนู้นนะ
จะกินผัดจะกินผัดกระแต
นี่มาเต้ว่าทีโก
พยาน พยานทำไมสั่นหัว
ติ๊กกี้ติ๊กกี้ติ๊กกี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ผัดปลาดุก
อือหือ
ผัดปลาดุก โอ้
โอ้
ถ้าทนายนี่
คอยพนักงาน
คงไม่กินแหละเพราะ
อืม
คนลุงตาย
หลังว่าทนายไม่กินแล้วลดหุ่น
มีมีกับข้าว
เบนก็ไม่กินลดหุ่น
เลยเลย
โอ้โห
เบอร์เราครับดีใจ
ยายสมอนก็ไม่กินลดหุ่น แม่พีไม่กินลดหุ่นโอ้ยมีแต่คนลดหุ่นผมกินคนเดียว
อืม
ยายฮันนี่ก็ไม่กินลดหุ่น
ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะแล้วก็มี
อันนี้ อันนี้ไม่ลดนะครับอันนี้อันนี้ไม่ลดนะครับพุงเริ่มโต
ตัวตึงครับ
ตัวตึง
สามตัวตึงครับ
อ้าวเอาไง
มีผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็พะโล้ขาหมู
โอ้
จอง
ยอดเลย
ค่ะ จองพะโล้ หยิบได้เลยค่ะ
หยิบเลย หยิบเลย
หยิบได้เลยนะคะหยิบได้เลยนะคะ
อืม หยิบไปเลย
โอ้ยวันนี้มากันเยอะมาก
อ่าเอามาเลย
ไม่กินไม่กินแต่กินพะโล้
อ่า
ก็จะมี ก็จะมีน้ำนะครับมาเลี้ยงครับจากคุณนุช
อืม
นุช คนเซกา
คนเซกา
นุชคนเซกากาแฟเครื่องดื่มกำลังมาใกล้ถึงแล้ว
หยิบได้เลยนะคะที่เอามาให้ ยูทูบเบอร์ที่มาให้กำลังใจลุงป้านะคะโดยพี่ติ๊กกี้นะคะตลอดตลอดเลยนะคะ
ก็จะมาให้กำลังใจคุณลุง
ใช่
ทุกแมตช์เลยนะคะพี่ติ๊กกี้คนสวยของเรานะคะสวยแล้วก็ใจดีใจดี
ค่ะ
เคยเห็นหน้าคนบอก
ครับเรา
แล้วตีว่าเป็นสวยไปเลยสวยแน่นอน
นี่นะครับ เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับวันนี้
ไม่น้ำใจนะ
อ่า
เอาย่าเอง
พี่พี่ติ๊กไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่
เปิดเลยย่าเองเปิดเลย
เอ่อกำลังใจนะคะมามอบให้กับพวกเรานะคะ คุณป้าเสมอเสมอมา
เอาช่องด้วยนะครับ
อือหือฝากช่อง อ่า เอาเอามาที่เอาโทรศัพท์มาจะฝากช่องเอาโทรศัพท์มา อ่า เอาโทรศัพท์มาที่จะฝากช่องอ่ะ
ฝากช่องด้วยนะครับ
อ่าเพราะว่าฝากช่องมันต้องมันต้องเอาโทรศัพท์มาด้วยนะ
พี่แดงไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมจะรักษาไว้
ขาหมูนะพี่แดงนะ
โอ้ขาหมูเลยเหรอ
แบบนี้
โอ้โห
เราก็จะเอาสักหนึ่งกล่อง
โอ้โหมันน่าอร่อยเลยนะเนี่ยนะ
ชิมเลยครับ ชิมเลยครับ
ชิมเลย
กินแล้วจะโตไวๆ
อ่า
กินเนี่ยสมองก็ได้ไม่โตได้ผมโตแล้ว
พะโล้ให้หนูเอง
เอา
พะโล้
แต่ตัวนี้นะผม ผม
กินไปแล้วเหรอ
ผมเสแล้วนะ
เสแล้วนะ โอ้โห
ไม่เอาเดี๋ยวหลงเสน่ห์ลุงจิม
นี่ดูสิเนี่ย
กลัวจะหลงไหล
หลงไหลเหรอ
ไม่ใช่หลงไหลหลงทาง
หลงทางหลงทางเสียเวลาเหมือนคนนี้นี่เมื่อคืนหลงไปเมืองลับแล
โอ้โห โอ้โหเหรอ เหรอ
เอฟ ซี บอกว่ายายหมอนไม่ต้องมาแล้วต่อไปเนี้ย
มันหลงได้ยังไงเนี่ย เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่หลงก็รถเสียอะไรมันเป็นภาระคนอื่น
แก
อ๋อ
ไม่ได้เป็นภาระนะ
เห็นในคอมเมนต์ช่องลุงจิมไหม
เออ
แกไปหลงอยู่เมืองลับแลไปเจอพระธาตุดำๆมีแม่น้ำด้วย
ฮะ ไม่แล้วที่มาในกลางคืนหรือเปล่าตอนนั้นอ่ะ
กลางวันนั่นแหละแต่
เอากลางวันยังหลงอยู่เหรอโอ้ยตาย
หลงดิ
จีพี
แล้ว
เอส มันพาไป
รถ จีพี
จีพี
เอสพาไป
เอส
โอ้
จี พี เอส มันพาไปค่อยก็ไปตาม
เนาะ เอาแล้วแล้วก็ มันพาไปไหนก็ไปตามงั้นเหรอ
เออไปแล้วอ้าวมันอันนี้ไม่ใช่ค่อยก็กลับมากลับมาก็มาเจอที่เดิมอีก
อ๋อเหรอ เอา
มันก็วนอยู่ตรงนั้นอีก
มันวกไปวนมานี่หลงทางเสียเวลาแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเมืองลับแล
โอ้เหรอ
ทีนี้ใครไม่เจอ
มันเจอแยกเดิมอีกแล้วก็ไปอีก
เออ
นั่น
มันก็บอกว่าสอง
พี่แดง
เหรอ
สองหนึ่งศูนย์สี่ใช่ไหมเส้นนั้นอ่ะ
เออ อันนี้มันหลอนเลยนะที่มันเป็นแบบเนี้ย
พี่แดงต้องคิดนะเมืองลับแล
เหรอ
เมืองลับแล
โอ้โห
ถนนเส้นสองหนึ่งศูนย์สี่จำไว้นะคะ
ดีนะยังได้กลับมา เหรอ
สองหนึ่งศูนย์สี่
ใช่ค่ะเส้นนั้น
งวดนี้ใช่ไหม
ไม่เส้นถนนที่เรามาน่ะ
เหรอ มีช้อนมี
ช้อนก็มีนี่ไง
อืม อือหือ
ไปขายของ
ใบครึ่ง
เนาะ
เดี๋ยวหาหาอะไร
อืม
โอเค เอ็ม ซี ขอบคุณคุณติ๊กกี้นะครับ ไม่ใช่ สาวเจ้ย
เอาแล้วเสือมาป่ะเนี่ย
ก็เป็นทุกช่อง
เสือ
ไปโอท็อป
อ๋อ
เสือไปโอท็อป
ไปโอท็อป
ไปออกอีเวนต์ไปออกงาน
อ๋อ เหรอ
ทำไมเขาลืมใส่ช้อนให้เหรอ
มันไม่ครบช้อนไม่มี
อ๋ออ๋อ เขาขอยืมไปก่อน เดี๋ยวเขามาคืนให้กินเสร็จอ่ะ อืม
ใช่ เพราะว่าแก
อ๋อ อ๋อ น็อตหลุด
ฟัง
นี่นะคะเราก็จะ
ไป ไปกินเหรอหรือไง
สถานการณ์เป็นยังไงบ้างสถานการณ์เป็นไง
ฮะ
เออสถานการณ์เป็นไง
ตอนนี้เหรอ
อืม
ยังไม่มีใครมาให้กำลังใจเลย ทางทางนู้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ยังไม่เห็น
เออ
เพราะเขาตอนนี้เขาเสียใจอยู่
มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องปกติไหมอะเรามาเออปกติ
ปกติ มาไม่มาก็มาเราไม่เกี่ยวอยู่แล้วถูกไหมล่ะ นอกจากจะมานั่งอยู่แถวนี้
เรา เราก็เราก็ให้กำลังใจฝั่งของเรา
อ๋อ ที่เขามาก็ให้กำลังใจฝั่งนั้น
เอออย่าไปแซะเขาเออเขา
ไม่ได้แซะก็พูดความเป็นจริงเนาะ
มีคนให้กำลังใจหรือไม่ไม่มีก็แล้วแต่เขาเรื่องของเขาแต่ของเรานี่
อ๋อเหรออ๋อเรื่องของเขา
กำลังใจล้นหลาม
เดี๋ยวกำลังจะเดินทางมาอีกนะ
<laughs> แต่ละรอบ อืมมาอีกแล้วนั่น
อ่ายังเดินทางมาอีก อ่านู่นอ่ะอ่านั้นมาอีกแล้วเห็นไหมกำลังเดินทางมาอีก
สองผัวเมียนั่นเออ อันนั้นสองสองผัวเมียต้องตั้งชื่อสองผัวเมียอะไร
อ๋อ
จับปะดงเลยไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวถ้าทนายเขาจะมา
เออ
เขากำลังเดินทางมาอยู่ทนาย
อ๋อทางทีมทนาย
สี่กุมาร
อุบลน่ะใช่ไหม
อาอุบลอุบลใช่กำลังมา
ค่ะ
ก็คุยกันแล้ว ก็โอ้โฮ แต่ แต่ทางนี้เราไม่เห็นนะว่าใครมามั่งไม่มามั่งเนาะ
อ๋อได้ข่าวว่าตามมากับน้องพี่โกเหรอ
เราไม่รู้ มา อ่า เขามาส่งแล้ว
อืมเขาไปส่งที่ไหน
มาส่งแล้ว เตางอย เพราะว่าเขาเอารถทิ้งไว้นั่น
อ๋อ นึกว่ามาที่นี่ด้วย
เพื่อนเขาอยู่ตรงนั้น ไม่ อุ๊ย มันมาไม่ได้สิ มาไม่ได้ มาไม่ได้ มาก็ยับเยินเลย คือพูดง่าย
<laughs>
ๆ ว่าตอนนี้ก็คือ
เห็นเมื่อเช้าดูไลฟ์สดพี่แดงเห็นเขาลุมลุมนึกว่าอ๋อลุมถ่ายตาหรือเปล่า
เหรอ <laughs> รู้หมายทางหรือเปล่า เออ คือลักษณะอะเขา เขาเอาไปส่งแค่นั้น รถแกอยู่ตรงนั้น เอาไปฝากไว้เพื่อน บ้านเพื่อนแก เอ่อ บ้านเพื่อนแก แล้วก็แกจะไปต่อหรือไม่เนี่ย หรือว่าพอแค่นี้ไม่รู้
แล้วแล้วแล้วเรื่องที่ปัญหาของแกที่ว่าจะให้
อ่า ก็ทำไม่ได้ แต่ว่าเปิดช่องใหม่ไปแล้ว
อ๋อแก้ไขให้ไม่ได้ใน
ไม่ได้ ๆ ใช่ปาน
เออ
ป ตามนั้นเลย
เปิดช่องใหม่
เปิดช่องใหม่ แล้วว่าจะทำต่อหรือว่าจะมาโดน อ่า โดนกันอีกก็แล้วแต่ ถ้าเข้ามาเนี่ย
ก็ ก็เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเนาะ
เป็นเรื่องครอบครัวเขาเราไม่เกี่ยว
ใช่
เออ
สวัสดีโอ้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับโอ้โฮโอ้โฮ
ยคืองามแท้มานี่อย่ามาไก่ข่อยเด้อ
<chuckles>
<laughs> มันงำข่อย
เออ <chuckles>
ว่านี่หยังว่านี่หยังเผาแล้วเพื่อนเพื่อนผู้สาวนี่แม่พี่น้อง
อ๋อ เหรอ อา อ๋อ
งามตลอดตลอดนั่นล่ะ
อืม อืม อา ก็ แกก็เลย ไปเลย ก็คือตอนนั้นน่ะ ที่ไปเจอปั๊มน้ำมันน่ะ ที่ออกไปไอ้จากเลยเขาวงไปจะไม่มีปั๊มน้ำมัน ปอตอทอ อยู่ ที่เลยออกไปหน่อยอะ ตรงกุชินารายณ์หรืออะไร
อ๋อบัวขาวเขากุชินอะไร
ใช่ไหม ผมไปเจอที่นั่น
วันไหน
วันที่ผมไปอุบลน่ะ
อ๋อ
ผมไปเจอแกที่นั่น แกกำลังเข้าปั๊มอยู่ ก็เลย ก็เลยทางนี้ไปคุย ผม ผมไม่กล้าคุย ให้ทางนี้ไปคุย ก็พอไปเจอที่นั่นแล้ว
ก็เลยรู้ว่าแกออกจากบ้านวันนั้นใช่ไหม
ก็ ไม่รู้ อ่า รู้ว่าออกจากบ้านอยู่แล้ว เรารู้มาแต่ แต่ต้นแล้ว แต่เราก็ฟังทางนู้นเขาพูดเหมือนกันว่า เขาบอกว่าเขาคุยกันไปหมดแล้วว่าจะออกมา
อ๋อ
เออ แต่พอมาฟังทางนี้แล้วเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่ได้ออกจากบ้านมาเนี่ย เขาหนี
อืม
จบไหม
โอเค
เออ นะ แค่นั้นก็รู้แล้วว่า ไอ้ทางนั้นเขาพูดไม่จริง แค่นั้นแหละ
นี่นะคะโอ้วันนี้คึกคักมากเลยพี่น้อง
โอ้โฮคึกคักๆ
คึกคักมากเลย
โอ้โฮ
วันนี้คึกคักนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศเนาะ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอ้โฮ กำลังครึกครื้นเลยนะครับ อ่า สำหรับ คลิปนี้ลงแค่นี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับ ขอสวัสดีครับผม